ครับวันนี้เฮาก็เป็นกิจกรรมของการ หาอยู่หากินนะครับ หรือเป็นในเรื่องของวิชา team building นะครับในการหาอยู่หากินเป็นการจำลองสถานการณ์ของการเกิดสภาวะวิกฤต แล้วเฮาจะสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้จังไดภายใต้สภาวะวิกฤตนั้นนะครับ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นจริงในอนาคตนะครับ ซึ่ง ในพื้นที่โคกหนองนามีทรัพยากรมากมายหลากหลายครับที่จะสามารถ เฮ็ดให้เราสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ นะครับ ซึ่ง มื้อนี้ ครัวเรือนต้นแบบก็ได้ สถานการณ์จำลองหลาย ๆ สถานการณ์นะครับ โดยที่วิทยากรได้สมมุติเหตุการณ์มาหลากหลายนะครับ ซึ่งเรื่องของ การ เกิดภาวะข้าวยากหมากแพงนะครับแล้วก็ทรัพยากรที่มีจำกัดจะมีการบริหารจัดการอย่างไรนะครับมื้อนี้ก็จะให้ครัวเรือนเป้าหมายที่เขาร่วมโครงการในการอบรมรุ่นที่3เนี่ยนะครับได้ฝึกปฏิบัติแล้วก็ หาอยู่หากินในสภาวะวิกฤตที่เกิดขึ้นนะครับครับก็คือ วัตถุประสงค์ของโครงการในกิจกรรมในมื้อนี้นะครับ
ครับ
เดี๋ยวพี่ นนท์ อันนี้ข้าวสามกษัตริย์
เข้ามาเลยเข้ามา
ข้าวสามกษัตริย์
อ่า
ข้าวตัวนี้เป็นข้าวสามกษัตริย์เวลาเราหุงข้าวเขาเรียกว่าอะไรข้าวหุงแบบนี้พูดเรียกหุงอะไรนะ หุงแบบโบราณมันจะมีแบบเป็นแบบนี้นะครับหุงด้วยน้ำก็คือชั้นล่างจะเป็น ข้าวไหม้ชั้นกลางจะเป็นข้าวที่กำลังสุกพอดีชั้นบนก็จะเป็นข้าวแข็งเขาเรียกว่าข้าวสามกษัตริย์นะครับผมตัวนี้
โอเคครับ
อร่อยมากนะครับก้นตัวนี้
โอเคครับผมครับ
นอน
อันนี้เราทำอะไรครับเนี่ย
จะทอดไข่ค่ะ
ทำอะไรครับ
กำลังจะทอดไข่ค่ะ ผู้ใดหาแล้วมาเรียกไข่
เอาบ้านเฮาคือบ่มีไข่บ้านเพิ่นก็ได้ไข่
โอ้ยกำลังทอด
บ่ได้เยอะบ่
เห็นอย่างนอกครับสีแดงเห็นอย่างนี้เห็นอย่างนี้สีแดง
เพราะว่ากับปีเยอะทอดไข่หมดเลย
ผมบอกกับครูนะครับว่าเห็นอย่างนะครับคือเปลี่ยนแล้วครับ
มั่วละมั่ว
จะช่วย ลูกมันคนจน ขาดที่ใจ อ่อน เพื่อช่วย ที พยามุ่งมาด้วยใจ พระอาจารย์เจ้าหลวงพ่อองค์ใหญ่ ทานต่อไปเต็มที่ อยู่กันลมเย็น เถิด ตามพนา เป็นชมลมใจพอดี เป็นบุญ ที่ที่ได้มา ตั้งนะโมสามจบช่วยคาถา เป็นทางหลวงพ่อ ที่บน ขึ้นคอ ใจคำว่าหลวงพ่อเบิกบาน หากเขาห้องจน
ยายหมู
อ้อนพ่อช่วยผมให้พ้นเมตตา
จำได้ไหมเวลาออกค่ายลูกเสือ
ให้ลูกเขาดีของเขาบ้าง ได้สมคำว่าที่หลวงพ่อ